สวัสดีครับ สวัสดีคุณที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมเช่นเคยครับดีเจปั๊บหำน้อยกับทีมงาน Spirit Remix เชิบเชิบ แหมดีเจไปเที่ยวมานี่มีใครคิดถึงดีเจบ้างเนาะ
วันนี้จะไปแอวเหนือกันนะ จะไปไหว้พระ
ดีเจไปเที่ยวเหนือมาเนี่ยโอ้โหเต็มอิ่มเลย
เพื่อนเพื่อน
เชียงราย
เรา
เชียงใหม่
จะไป
ลำปาง
สักสอง
โอ้โหเต็มอิ่มไปเลยครับ
พอดีว่ามีเพื่อนอยู่เชียงใหม่ ก็เลยขอไปพักอยู่บ้านมัน พอไปถึงมันก็ยิ้มให้กันแล้วบอกให้รีบตามมันขึ้นบ้านไปก่อน จู่ๆมันก็หันมายิ้ม
ผมไป 13 กุมภานะครับ แล้วกลับประมาณ
ในห้องนอน
16 กุมภานะครับ
เราก็ไม่รู้มา
แม่งกลับมาเน็ตโดตัด
นอนนะ
เลยอดทำเพลงให้ทุกคนฟังเลย
เพื่อนมันก็บอกเอาไว้อย่า
เพิ่งไปจ่ายค่าเน็ตมานะครับ
จากห้องไป เพื่อนมันออกไปไม่ทันไรไม่รู้ว่าเสียงอะไรอะตุ๊กตุ๊กตุ๊กแกจะกิมก็คือจิ้งจกส่วนตุ๊กโตก็คือตุ๊ก
ดีเจไปเที่ยวเหนือมานี่ไม่เจอตกตกเลย
แก
เจอแต่จักกิ้มจักกิ้ม
จักกิ้งไม่ธรรมดานะครับจักกิ้งเสียชีวิตแล้ว
เพิ่งรู้ตุ๊กแกก็คือตุ๊กโต